อู้เซ็งว่ะแม่งเอ้ย
ส่งตรงจากบ้านโอเค
ตัว daddy อยู่ไหนอ่ะ
ฟุตบอล
บอล เจ เค อยากมาก็มาแค่นี้แหละ
เฮียกระตุกจริง
กันโซเซเลเซเรียอาอิตาลีคู่ ศูนย์จุดหนึ่ง
เฮียบ๊อบพี่ชักจะไปแล้วอ่ะสัตว์
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปนั่งเคลียร์เดี๋ยวไม่สนนะอ่ายุคยุคกู
ยุคบ๊อบ
ยุคกู
กูไม่ห้ามกูยุแค่นั้นใครสุด
เฮ้ยไปถึงมึงมือมือแกล้งขอขอลูกเข้าแก๊งนี้ให้หมดเลยนะ
ไม่ห้าม
ไม่เอา
เฮ้ยฮาแบบขอเข้าแก๊งหน่อยรู้ขอแก๊งหน่อยเยอะแบบเหมือน เอฟ ซี ตัวด้อยอ่ะ
อ่าไม่ไม่เอามานัดกันก่อนอย่างเงี้ย
อ่ะนะโอเคนะทุกคนโอเคนะไอ้ละไอ้บ๊อบ
ให้ละเปิดให้ละเปิดให้ละเปิด
ขอเข้าแก๊งแบบเอาขอแบบจริงจังก่อนจริงจัง
อ่ะโอเค
ทำเสียงจริงจังเลย
ขอขอเข้าด้วยครับเงี้ย
ผมบอสไม่อยู่ไปไม่รอด
ไม่ไม่ไม่
โอ้ยโอ้ย
ไม่เดี๋ยวเราไปจอดหน้าบ้านเลย
กูว่าอย่าเลย
จอดตรงเลยเนี่ยจอดลานอ่ะขวาเลี้ยวขวา
ไม่ไม่ไม่ขอแล้วนะไม่เอาแล้วนะ
เอาเอาโค้งข้างในมันโล่ง
ไม่ใครเนี่ยไอ้จุ้งเหรอ
ครับพี่
ผ่านเยอะด้วยนะ
สวัสดีครับพี่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดประตูให้ครับ
เปิด
เปิดประตูครับ
เปิดประตู
ไอ้เมื่อวานจุงมันโดนเราออกแล้วไม่ใช่เหรอ
ไอ้บ๊อบไอ้รับเปิดประตูดิ
มาให้ให้ให้กูขึ้นก่อน
มันได้กลับเข้ามา
มามาแล้วมันมาแล้ว
ยืนยันแล้วใช่ไหมว่าพร้อม
พร้อมหรือเปล่าจง
เอาออกมาเลยครับพี่
ครับออกเลยครับ
ออกเลยครับ
โอ้คุณ
พี่ชัก
เฮ้ยมึงจะ
หรอ
ทำที่อะไรกันอีกนานไม่ได้เร็วดิ
มีเรื่องใหญ่อยู่ครับเรื่องนักเลงยุคเก้าศูนย์รอแป๊บเดี๋ยวค่อยเคลียร์
ผมมานะไม่มีละ
อ่ะใครมั่นใจขับรถเก่งเดินออกมาเลย
ครับ
ไอ้ที่ยกมือ
ครับโอ้ครับ
ผมออนยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
มั่นใจอุ้มได้เดินออกมา
พายชักไปเปลี่ยนเสื้อดิ
มารับลูกดิตีมารับลูกดิ
จุดดำ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขอลูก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 
แป๊บนึงนะ
แหมมีเสียง
โอ้โหมามาอย่าลืมอย่าลืมทำภารกิจ
ไอ้มึงมีโกกันล่ะ
โอ้โหแล้วดูแล้วดูท่า
ตัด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 
อ่าทำจัด
ตัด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 ล่าดูดู
สวยแล้วเราจะไปตีเดมอนเฮดด้วยกัน
ใช่เอาหมดตอนแม่งหมดกันล่ะ
เฮ้ยโอเคหลบดีไอ้เฮียรุ่นใหญ่มาแล้วหลบดีสุดดำจะเดินดีน้อง
ไอ้เฮียแกงเฮียอะไรเนี่ยอ่าแกงเฮียอะไร
แกขยะไปไกลดี
เออเฮียได้เฮียอะไรมึงได้เฮียอะไร
เอาเปล่าครับพี่
จักแทงแม่งเลยไหม
เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เฮียนี่เดี๋ยว
เดี๋ยวมึงโดนไอ้สัตว์อย่าเลื้อนอย่าเลื้อนรุ่นใหญ่เข้าสิงบารมีแก๊ง
ขับได้ไหม
ไม่ได้ขับมึงตายอ่ะกูตัดตีนตัดมือทิ้งอ่ะ
ได้เวลาเวลานอนผิดเพี้ยนได้เวลาแล้วครับเวลานอนผิดเพี้ยนชัวร์ เตรียมขอบตาดำนะพวกมึง
แอดแอดรถแรงรถแรงนี่ขนาดจะไม่สตาร์ทเลยนะเสียงมาแล้วเนี่ย
จริงเสียงมาก่อน
ไม่ ตาร์ทเลยนะ
อีกอะจริงพี่จริง
แอด
เฮ้ยเสื้อนายเรียกอะไรวะสูตรอ่ะฮัลโหลวัยรุ่นเฮ้ยเจอละ ไอ้ยังไม่ได้แต่งนานลืมไปแล้วต้องมาแต่งใหม่เดี๋ยวแต่งไอ้นี่ไปก่อน รอนาน
ไอ้ชาร์กมึงถุยน้ำลายใส่ลูกกูเหรอไอ้เด็กเหี้ย
ไม่ได้ทำครับใส่ร้ายใส่ไฟ มันคือวิธีหนึ่ง
ขโมยรถลูกกูด้วย
ไม่ได้ขโมยครับ
ส่งข้อความมาตึ้มมาเริ่ม
อย่าไปเชื่อครับ เขาพยายามจะใส่ร้ายผมหลายผมเห็นหลายรอบละหลายเทือละ หลายเทือละ
เหี้ยนี่
หลายเทือละ
รู้นะเรื่องไหนเป็นความจริงอ่ะ
หรือเพราะอะไรวะ วิชาตังแดงวิชาตาแดงกลับหรือว่าอะไร เฮ้ยเอาสีอะไรวะสีขาวก่อนแล้ว อาร์ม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  ทำไมเกมมันมีอะไรข้างขวาด้วยอ่ะ มันชื่อว่าอะไรอ่ะ
ฟัด
เอฟโอ้ย เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อน
เกมฟาเต้
ไอ้เหี้ยแล้วมันไม่เห็นไง
ดูกูก็เปลี่ยนดูดิกูก็เปลี่ยนเนี่ยใส่อยู่เนี่ยฟาเตสไม่เป็นไรหรอกเขาไม่รู้
อ่ะป่ะทางนั้น สุดสุด เจ เค แต่ใจอยู่ฟาเตส
ทุกอย่างแล้วปะ
เฮ้ย
กด B แล้วลูกศรขึ้นไอ้ชาร์กกด B แล้วลูกศรขึ้นที่คีย์บอร์ด กด B ค้างแล้วลูกศรขึ้น
ไม่มีอะไรขึ้นเลย
B ค้างนะ
ใช่แต่ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
B ค้างแล้วลูกศรขึ้น
กดแล้วไม่ได้ เฮ้ย ไม่ได้อ่ะ มันมันจะหมอบใช่ไหมมันต้องเป็นเฉพาะคนขับหรือเปล่า
เออคนสอนก็ทำได้ อ่ะเดี๋ยวลองคนขับดิลองคนขับดิ อะไร
เออมันต้องคนขับมันต้องคนขับ
ไปไป
นี่บาทซิ่งบาทซิ่งตามบาทซิ่งที่บาทซิ่ง
รถใครอะตีคันเนี้ย
ไม่รู้รถชอบไงไม่ชักไง
ขายครับขายซื้อไปครับขาย
ซื้อครับซื้อเท่าไหร่
เจ็ดห้าเจ็ดครับ
สิบสี่ล้าน
โอ้ยแพงไปเปล่า
โอ้โห
โอ้โหสิบล้านคิดว่ากี่เลยเนี่ย
สิบล้านเอาไหมถ้าสิบล้านอ่ะ
ขอสักสี่แสนพอละตรงเนี้ย
สี่แสนจบเลยกู
รถแรงปะคันนั้นอะมึงซื้อมาคุ้มปะ
โอ้โหคนแรงอ่ะผมบอกเลย
นี่กูกดได้มึงกดดิเออไปไปมึงขับไปโชว์เลยโชว์ตัวเลยโชว์ตัวเลย
โอ้โหดูดิว่ามันไม่ยอมไปเปลี่ยนฮูดด้วย
ว้าว
มันกันไม่ต้องเอาถ้ายังไม่เก่ง
กูก็ถามมันก็ตอบกูอย่างเงี้ยทุกคนเลย
ว้าว
ไม่ไหวครับพี่ยังไม่ไหวครับบอกเงี้ย
ไม่แต่ยัดละนะยัดเลย
เฮ้ยโอเคไหวปะวะเอาเอากับแกงกูแม่โอเคไอสัตว์เอาไหม
เราคนเท่ากัน
ไอเหี้ยไหวยังกระจอก
แก๊งล้อทองกันสิบเจ็ดกูไหมฮะไอ้บ๊อบ
จนกว่ามึงจะไม่เกม
มึงจะแหลมนะมึงจะแหลมนะพวกมึงอ่ะ
ไอ้สอม
เออไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูแน่
แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวรอจุงมาก่อนแล้วกัน
ตัวแรงด้วย
เรามีมอไซค์
ไม่บ้าลุงไม่บ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คชื่อเลยถ้าผมเกมอ่ะเต็มที่เต็มที่เหมือนเดิม
หลังจากนี้เป็นยุคกูคุม
อย่างดัง
ไปดิไปดิไปขอประกาศยุบไปขอยังไปขอยังไปขอยัง
โอเค
คันเร่งไม่เหมือนท่อแตก
ไปขอยัง
เอาเอากุญแจไปบอส
ใจแล้ววะ
เคอรี่อ่ะ
ไม่เอาออกเคอรี่อ่ะ
ไม่เอาเพราะโดนด่าดิ
ลุงบอกว่าให้เอาไปขอ
ลุงบอกให้เอาไป
อ๋องั้นเอามา
เลขเลขกระเป๋า
สองแปดศูนย์
กูประกาศยุบแก๊งโพสทวิตดิขายบ้าน
ปิดทำการขายบ้านวิวสวย
มา
กูว่ามึงโดนเปิดแน่กูไม่อยู่อ่ะต้องมีทักแก๊งอ่ะ
ใครจะมา
บอกนะมาตีรอกูก่อนรอกูกลับมาก่อน
ทำไมไอ้เต๋
โอ้โคตรคุยโคตรเหลืองอ่ะ แล้วเรื่องจริงด้วยนะเนี่ยที่ลุงเคยบอกว่าเกี่ยวกับพี่เซิร์กอ่ะ
ไปแต่รูปลงทีวีดีเพราะแต่รูปทีวีดี
เฮ้ยอะไรอะตี
โอ้ย
เฮ้ยเออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ากลัวมันเริ่มไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ละเออเริ่มไม่ใช่ละ
มันเริ่มไม่ใช่
แล้วที่ลุงเคยพูดเกี่ยวกับเรื่องพี่เซิร์กอ่ะลุงครับจริงไหมครับนี่
มึงก็ดูเอาเลย
ผมเชื่อสนิทใจ
เสียงรถเราเมื่อกี้แป๊ดแป๊ดแป๊ด
ไปเถอะไปไปไปส่งเว้ยส่งบอสเว้ยขอบคุณครับ
ไอมาส่งทางเว้ยไอมาส่งทาง
พี่แก๊งแตกชัวร์
ประกาศยุบแก๊งเลยประกาศยุบแก๊ง
แล้วกูกลับเขาเดี๋ยวละ
เจอกันครับ
ได้พี่พิงดีกว่ามั้งดีกว่าบ้าลุง
กลับเขาแถวกลับเขาแถวกลับเขาแถว
เอ้า
กลับเขาแถวเฮ้ยกลับเขาแถว
คือเคอรี่เนี่ยนะ
ไม่มินิ
อ๋อ
ดีแล้ว
ไม่ผมไม่ได้ขับ
ไม่ขับ อาร์ เอ็กซ์ ไง
ไม่ผมขับ อาร์ เอ็กซ์ สีขาวหมายถึงว่า อาร์ เอ็กซ์ ที่โต
เชี่ยโคตรตึงกลับเข้าสู่แก๊งมาเฟีย
ผมไม่ผมขับ อาร์ เอ็กซ์
โดนหนึ่ง Familie city
ไม่ครับคันนั้นดีแล้ว ท้าย
ไม่ไม่
อะไรเราไม่เอาเหมือนกัน มีสี่แปด
ลองเปิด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 ทีนี้หน่อย
มีกึ่มจะเอาเหรอ
อันนั้น
ไม่มีแล้วแต่ดิวมันคิด
เอาก็พี่ไม่ดู
พี่ครับพี่พี่เล่น
ตั้งใจ ใครว่าไม่ตั้งใจ
หนึ่งสามศูนย์ครับน้อง
ดื่มอะไรรถโอ้โหรถอย่างโง่
เฮดไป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 แฮ
ชักมึงกลับมาอีกแล้วเหรอ
เราไปขับข้างนอก
ไอ้หนู
มาแล้ว
มาแล้วลุง
โนหนึ่งปากฉลาม
อะไรอะไรอะไรมึง
อ๋อ
ไม่กินตา
โอเค
เออใครไม่มีบัตรอีกปะใครยังมีบัตรน้อยอีกปะ
ทัก
ผมยังไม่ได้บัตรเลย
ไอ้ทักมึงใส่สูทขาวได้เลยนะ
หึ
แต่มึงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่กูยอม
ทำไมอ่ะมันง่ายไปลุงผมไม่อยากเข้ามันตอนเลยอ่ะ
หรอ มึงใส่ได้เลยพวกมึงไปจักรพรรดิแล้วว่าพวกดีจีมันสู้มึงไม่ได้แล้ว
เอ้า
บอกเฉย
จริงป่ะครับเนี่ยจริงไหม
จริง
มันใส่กางเกงฟาเต้ทำไมอ่ะ
โอ้ยกูโดนเนี่ยจริงจริงไหมจริงไหมเนี่ย
ไอ้ชักไอ้ชัก
จริงไหมครับ
ไอ้ชัก
บอกมึงตอบมาไปดิ
มันง่ายไปลุงไม่เอาต้องต้องต้องมานะ ต้องสักยกสองยกอ่ะ
ขอคุยดีจีหน้าบ้านหน่อยครับไอ้เหี้ยดีจีไม่มีใครอยู่ในบ้านแล้วน่ะ
ขอคุยกับดีจีไอ้เหี้ยที่บอกเดี๋ยวบ้านเราไปไม่ใช่เหรอวะ
เฉย
เราเหรอ
แลกก่อนจูนก่อนนะพี่
ไม่ลุงผมรอดีกว่า ผมจะรอวันที่ดีจีอ่ะที่ดีจีแบบพร้อมอ่ะ
ไม่รู้แต่ว่าไม่
ผมก็ใส่สุดขาว
น่าไหวนะผมว่าโดน
ผมจะรอ
ผมติ๊กตอกยับเลยศึกที่แล้วอะโดนผมติ๊กตอกยับเลยไม่ได้ผมสักช็อต
ผมจะรอ จริงครับ
ไม่อันนี้มึงไง
ติ๊กตอก
อันนั้นมึงไง
ใช่ โดนผมยับเลย
ไม่ไอ้สู้มึงได้อยู่แล้ว ตอนนี้โนนหนึ่งท็อปโนนหนึ่งคือมึงอะถ้ามีรางวัลดาราเนี่ยคืออยู่ในนั้นแน่นอนอะ
จริงจริงอันนี้จริงครับใช่ไหมล่ะลุงรู้
อวยอะไรกันเนี่ย
ใช่
ไปอยู่กู
คนรู้เว้ย
อวยเฮียอะไรกันมาเนี่ย
หงอยหงอยสัตว์หงอย
อวยเฮียอะไรเนี่ย
ถามเจ๋ใช่ไหมเจ๋ TikTok นี่ไอไอแจ็คไก่ทักใครใครเฉิดกันวะ
ไม่รู้อ่ะ ไม่ได้ดูเดียวอ่ะไอ้
อ๋อ
ไม่รู้อ่ะ
ไอสัตว์อีกคนนึงที่กำลังมานี่คือไอชักเหรอดูงานอีกแล้วไอ้เหี้ยสอนให้มันมาตบเราทีหลัง
มันไปดูเอซเล่นไงว่าเขาเล่นกันยังไงไง
เรื่องไม่เอาบอลมาด้วย